คำสอนในพระพุทธศาสนาสอนไว้ว่าทุกสรรพ,พชีวิตต้องเวียนว่ายอยู่ในวังวนของสังสารวัฏอย่างไม่รู้จบสิน้นด้วยอำนาจของไตรวัตตะคือวังวนสามอย่างได้แก่ 1. กิเลสหมายถึงนิสัยไม่ดีที่ทำให้จิตใจหมองเช่นความโลภความโกรธความหลง 2. กรรมหมายถึงการกระทําที่ถูกกระตุ้นจากอำนาจกิเลส 3. วิบากหมายถึงผลที่เกิดจากการกระทาเมื่อมีกิเลสเป็นแรงกระตุ้นจึงทำให้ไปก่อกรรมกรรมเป็นสาเหตุให้เกิดวิบากจึงต้องรับผลจากการกระทาของตนตราบใดที่สรรพสัตยังตัดวงจรนี้ไม่ได้ก็ต้องเวียนเกิดเวียนตายหมุนวนอยู่เช่นนี้จนกว่าจะดับกิเลสในใจให้หมดสิน้นกิเลสในใจจะค่อยๆลดลง เมื่อเราตั้งใจนั่งสมาธิภาวนากลั่นจิตกั่นใจมากขึ้นเรื่อยๆจนสามารถขจัดก,กิเลสในใจได้หมดสิ้นเราจะหลุดพ้นจากวังวนแห่งสังสารวัฏเช่นเดียวกับพระพุทธองค์และพระอรหันต์าวบทั้งหลาย